ผม ก็สวัสดี FC ทุกท่านและก็เพื่อนช่างทุกคนนะครับ ก็สวัสดีปีใหม่กันทุกคนทุกท่านนะครับ อาจจะล่าช้าหน่อยนะครับ วันนี้ก็ เป็นวันที่ 7 นะครับ วันที่ 7 นะครับของเดือนมกราคม 2566 นะครับผม สวัสดีปีใหม่กันทุกคนทุกท่านนะครับ แล้วก็ โชคดี ตลอดทั้งปีแล้วก็ร่ำร่ำรวยๆกันทุกคนทุกท่านนะครับ แล้วก็การงานราบรื่น การงานเยอะเต็มหน้าร้านท่านไหนที่เป็นช่างนะครับ ท่านไหนที่เป็นลูกค้าหรือว่าเป็น FC ที่ไม่ได้เป็นช่างก็ ขอให้เจริญ ในการงานในหน้าที่ทุกๆอย่างนะครับผมสวัสดีปีใหม่กันทุกคนทุกท่านครับมาเข้าเรื่องกันเลย วันนี้นะครับ ช่างกบจะพามาเช็คนะครับเป็น power amp deccon ใช่เปล่านะครับ DEC DECCON นะครับ deccon เป็นรุ่น AB นะครับ เป็นคลาส AB นะครับ from USA เทคโนโลยี from USA นะครับ เทคโนโลยี from USA 2,400 วัตต์4 channel นะครับ อาการลูกค้าบอกว่า ไม่มีเสียงนะครับ ไม่มีเสียง เปิดอยู่ดีๆ ก็เสียงหายไปเองนะครับ เสียงหายไปเองนะครับ จะดับ เสียงหายไปเองนะครับ ไม่รู้เป็นอะไรนะครับ ลูกค้าก็เลยทำเอง ดูคลิปช่างกบทำดูเลย แต่ก็ไม่ผ่านนะครับ ไม่ผ่านนะครับ เพราะว่า ลูกค้าบอกก็ไม่ได้เก่งอะไรมากทำดูแล้วควันขึ้นเลยนะครับ ควันขึ้นเลย ตรง R นะครับ ไม่รู้ R ตัวไหน ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ว่ามันเป็นยังไง ไม่มีเสียงเกิดจากอะไร สาเหตุอะไรนะครับ มาดูกัน เดี๋ยวช่างกบจะลองป้อนไฟดู นะครับเพิ่งแกะออกจากกล่องนะครับ ส่งมาถึงเมื่อเช้านี้ถึงคิว ก็ทำหน่อยนะครับ แล้วก็ มา เนี่ยทำแนวทางนะครับ ลงคลิป เป็นแนวทางให้กับเพื่อนช่างนะครับ มือใหม่ที่อยากจะซ่อมอยากจะซ่อมนะครับ อยากจะศึกษา โอเคนะครับ เสียบเข้าไปแล้วอันนี้ติดนะครับ ไม่ติดโปรเทคแต่ไฟเขียวขึ้นนะครับ แต่ไม่มีเสียงนะครับ ช่างกบก็จะไม่ได้ลองนะครับ เพราะว่ามี เพื่อนบ้านนอนอยู่นะครับ จะดังนะครับ ก็เลยไม่ลองเสียงเลยจะวัดไฟให้ดู ว่า อาการแบบนี้ไฟจุดไหนที่มันบกพร่องนะครับ บกพร่อง เราจะเช็คยังไงนะครับ วิธีการเช็ค แนวทางเล็กๆน้อยๆนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ถ้าได้มาอย่างนี้เราลองวัดไฟ ไฟมันน่าจะได้อยู่แล้วแหละเพราะว่ามันไม่ติดมันขึ้นนี่แต่มันไม่ติดโปรเทค นะมันก็ขึ้นปกตินะครับ มาวัดดู ไฟ ขา C นะครับ เทียบ E กับ C ลบ26โวลต์ บวก28ทำไมไม่เท่ากัน ลบ26บวก28ห่างกัน2โวลต์นะครับไม่เป็นไรโอเค พอเราทำอย่างนี้ได้ทุกขานะครับ ลองวัดฝั่งนี้สิโอเค ฝั่งนี้โอเคเอาอันนี้29 26ลบเยอะกว่าบวกนะครับ <laughs> ไม่เป็นไรครับโอเค ต่อไป เราก็มาวัดในส่วนของ ไฟ เลี้ยง IC นะครับ IC 14 ขาชุดนี้เป็น op amp มันอยู่ในส่วนของ ภาค pre นะครับ pre amp หรือว่าภาค cross นะครับ ก็มาเช็คขา 14 กับขา 7 นะครับขา 7 จะเป็นไฟลบ ขา 14 เป็นไฟบวกนะครับก็เทียบ ground ตรงไหนเทียบ ground ตรงขั้วตรงลบนี่ครับตรงลบหรือว่าตรงนี้ก็ได้ ตรง input นี้ก็ได้นะครับ ช่างกบจะเทียบตรงนี้นะครับ เทียบตรงขั้วลบของลำโพงนะครับจุดศูนย์รวม แล้วก็วัดขา 14 ก่อนนะครับขา 14เห็นไหม ทำไมได้ลบ นี่ลบ นี่บวก เมื่อกี้ช่างกบพูดผิดหรือเปล่านะครับเดี๋ยวดู บวก เนี่ยนะ ไฟบวกไฟลบนี่จะเป็นขา 14 นะครับนี่ ถ้าพูดผิดเมื่อกี้ต้นๆจำไม่ได้ว่า ช่างกบว่า ขา 14 เป็นไฟบวกหรือเปล่านะครับไม่แน่ใจแต่ว่าเนี่ย มันได้ 12 โวลต์ขา 14 นะครับ ส่วนขา 4 เป็นไฟบวกนี่ไม่มีไฟเลย นี่เห็นไหมครับได้ลบ 0.8 ติดลบเฉยเลย นะครับ เดี๋ยวมาเทียบฝั่งนี้ดีกว่ามันมองไม่ค่อยถนัดนะ มาทางนี้ เทียบตรงขั้วลำโพงขั้วลบเลยนะครับเห็นไหม ดูกันดีๆนะครับไฟ ขา 14 เป็นไฟลบนะครับขา 14 ของ IC TL 084 หรือ TL 074 นะครับนี่เห็นไหม12 โวลต์มี นะครับ มีทุกขาแต่ว่าไฟบวกขา 7อ่ะไม่มี แถมติดลบอีก 0.8 ลบ 0.8 นะครับ มันก็ไม่ดังอยู่แล้วนะครับมันก็ไม่ดังอยู่แล้ว มันจะมี Zener 12 โวลต์ตรงนี้ มี 12แต่ฝั่งนี้ไม่มีนี่ มี Zener ตรงนี้ Zener ตัวเล็กนะครับ เดี๋ยวซูมใกล้ๆนิดนึง เดี๋ยวเอามาใกล้ๆ ออกไปนี่ นี่ซีเนอร์ตรงนี้คุมไฟนะครับ เห็นไหมเห็นมิเตอร์ไหมมันสว่างนะ นี่น่าจะเห็นกัน มันสว่างไปนะแป๊บนึง ขนาดมิเตอร์ตัวใหญ่นะ <laughs> ปกติใช้ตัวเล็ก น่าจะเห็นนะครับโอเคประมาณนี้แหละ ขา4นะครับขา4เป็นไฟลบไฟบวกไม่มีมานะครับแต่ขา14มีไฟลบออกมานะครับมีไฟลบออกมามันก็ไม่ทำงานอยู่แล้วนะครับ นี่ไม่ทำงานอยู่แล้วอันนี้ไฟลบ ขา14ไฟบวกขา4มาดูสัญญาณ bias ไฟ bias ขาทรานซิสเตอร์ เห็นไหมไม่มีเลยเห็นไหมนะครับมันก็ไม่ดังอยู่แล้วเห็นไหมครับ ไม่มีไฟ bias มา bias ขา B ทรานซิสเตอร์ power ทรานซิสเตอร์ขยายนะครับไม่มีเลยเห็นไหมครับปกติ 0.3 0.4 นะครับเทียบ ขา E กับขา B นะครับเทียบเนี่ยนะครับ ไม่มีมาเลยนะครับเห็นไหม ได้แค่ลบเท่าไหร่ลบ 0. ไม่มีนะครับ มันก็ไม่มีสิเพราะว่าไอตัว op amp ชุดปี มันไม่มีไฟออกมานะครับมีไฟแค่ขาเดียว ไฟเลี้ยงแค่ไฟลบ ตรงขา14มีแค่จุดเดียว ส่วนไฟบวกขา7ไม่มีนะครับมาดูกันว่าทำไมถึงไม่มี เราก็มาไล่ในส่วนของอ๋อนี่ไงที่เขาทำลืมดู นี่ครับ เป็น R ตัวนี้ นี่ตรงนี้ที่เขาทำนี่ยังมี ปกติจะเป็นแบบนี้นี่ครับ มันขาดหรือเปล่าหรือว่าเป็น ประมาณไหนเขาบอกมีควันขึ้นนะครับไม่ได้ถามว่า R ตรงไหนมาวัดกันดูเอาใหม่นะครับ เทียบกาววัดต้นๆเลยฝั่งนี้ นี่เปล่า นี่ไง ลบ25 โวลต์ ออกมาก็ลบ12เห็นไหมครับตรงนี้ลบมี มาดูจุดนี้ที่เขาทำบวก29มีมาครับบวกมีมา ส่วนลบโอ้ยส่วนออกมา ออกอีกขาหนึ่งไม่มีได้ 0.8 ติดลบเฉยเลย นะครับอันนี้ไม่ต้องไปสิ ไม่ต้องไปคิดมากที่ติดลบนะครับมันไม่มีอะไรมาก โอเค ตัวนี้อาจจะขาดนะครับอาจจะขาดไปแล้ว ฝั่งไฟบวกนะครับเดี๋ยวช่างกบจะหามา ต่อใส่ดูนะครับว่าไฟ bias ขา B ของทรานซิสเตอร์ power ทรานซิสเตอร์ขยายมีมาหรือเปล่าถ้าไม่มีมาก็มันก็ไม่ทำงานนะครับ สัญญาณเสียงก็ไม่ออกนะครับ เดี๋ยวหาแกะเอาตามบอร์ดเก่าก่อนแป๊บหนึ่งครับ มีไหมเอ่ย เพราะว่าค่านี้มันน่าจะเป็นค่า220โอห์มนะนี่ ยังมี นี่ครับ เดี๋ยวขอปิดก่อน เขียนว่า2ส่วนมากก็220โอห์มนะครับ มีไหมเอ่ยมีแต่330โอห์ม เดี๋ยวตัดเอาดีกว่า220โอห์มมีไหมเอ่ย มีแต่ตัวใหญ่เดี๋ยวหาตัวใหญ่มาใส่เผื่อมันมี ดูแป๊บหนึ่งนะครับ มาดูก่อนตัวนี้กี่โอห์มไม่รู้ นะครับ มี2ตัว นะครับ ตัดเอาเมื่อกี้นี่นะครับไม่รู้ว่ากี่โอห์ม เดี๋ยววัดดูก่อนนะครับวัดดูก่อน กี่โอห์มเนี่ย ตัวไหน220ก็เอาเลยนะครับเพราะว่าค่าเก่ามัน220ตัวนี้ โอ้ทำไมเป็น K เลย โอ้เป็น K เลยเหรอ ไม่ใช่เป็น K ครับ 0.794 ก็คือ794 โอห์มนะครับถ้า 0.7K นะครับมิเตอร์มันจะขึ้นแบบประมาณนี้ โอ้สูงมาก ใช่ไหมมันอยู่ที่ โดนมือเราหรือเปล่านะเอาใหม่ นี่ไง794ไม่ได้โดนมือนะครับ นี่ มันก็ไม่ได้ตัวนี้ดูก่อน ตัดมา นี่ไงโอ้ยนี่ไง217โอเคได้นะครับ217โอห์มนะครับตัวนี้217โอห์มนะครับ ลองเอาตัวนี้ใส่ดูตัวนี้มันค่าเท่าไหร่ มันเหมือน R 220 โอห์ม รู้สึกว่ามันจะ ติดเหนียวเลย ถ้าไฟพวกนี้นะครับถ้ามันมีมามันต้องดังอยู่แล้วนะครับแล้วก็กระแสไบอัสของ ขา B ทรานซิสเตอร์ก็ต้องมีมา อ้าวขาดเลย แล้วจะต่อยังไงเนี่ย เขาน่าจะทำตัวนี้แหละเพราะว่าเห็นลูกค้าบอก กี่โอห์ม โอ้ มันศูนย์จุดเท่าไหร่ 0.15 โอห์มนะครับ ไม่ใช่220 โอห์มนะครับ โอ้ยใส่ไปก็ IC ไม่ช็อตแล้วหรือ ตายเลย229 ไฟออก29นะครับตรงนี้ ไฟเลี้ยงมันเป็นไฟเลี้ยงไอ้พวก ขยายตัวนี้อยู่แล้วนะครับไฟเลี้ยงนี่ครับไฟเลี้ยงบวกลบ ของขยายอยู่แล้วนะครับไม่ใช่ไฟ12 โวลต์นะครับ ที่มัน ไฟบวกตรงนี้ผ่าน R แล้วก็ drop ลดแรงดัน นะครับ drop จาก29ให้เหลือ12ประมาณ12 13นะครับแล้วก็มาผ่านโหลด ก็คือมาเข้าโหลดจ่ายให้โหลดก็คือ IC นะครับ เขาจะคำนวณค่า R มาอยู่แล้วนะครับถ้าเราใส่เยอะ ไอตัวไฟเลี้ยงตรงนี้ก็จะน้อยลงนะครับก็จะทำให้ เหลือนิดเหลือน้อยลงนะครับอย่างใส่330ก็สมมติเหลือ13มันก็จะเหลืออยู่ประมาณ10นะครับ10โวลต์ หรือ11จุด นิดๆนะครับผม ลองใส่ตัวนี้ดูนะครับ ว่ามันจะใช้ได้ไหม อันนี้217หรือ220โอห์มแล้วครับ ใกล้เคียงกันใส่ได้ ตัดมาไปหามาจากบอร์ด เดี๋ยวตอนเช้าค่อยหามันหายากนะครับเพราะว่าจอดมอเตอร์ไซค์ ลองใส่ดูก่อนนะครับเผื่อ IC มันช็อตมันอะไร ถ้า IC มันช็อตหรือมันมีปัญหานะครับไฟมันจะตกนะครับ ไฟเลี้ยงอาจจะตกทันทีเพราะว่า มันช็อตในตัวแต่ถ้ามันไม่ดังเลยมันไม่ช็อต มันก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ เพราะว่าลูกค้าใส่โอ้ ใส่มาผิดค่าเอาค่าที่มัน โอห์มน้อยมากเลย คิดว่าต่อตรงหรือเปล่าเนี่ยทำไมใส่ค่าเยอะจัง บอกมี R ไหมมี R ไหมบอกประมาณนี้นะครับ นี่ช่างกบก็ไม่แน่ใจ ก็ต้องมีหน้าที่ซ่อมก็ซ่อมนะครับ ยังไงก็ต้อง ทำให้มันจบแล้วครับ โอเค ลองต่อตามนี้ดูก่อนนะครับ ให้มันได้ก่อนนะครับ ช่างกบจะไม่ได้ลองเสียงนะครับเพราะว่า มันดึกแล้วนะครับโอเค มาดูกันเลย เปิดเสียบปลั๊กปุ๊บติดแล้วนะครับ ติดแล้วมาวัดไฟกัน มาวัดในส่วนของไฟเลี้ยงนะครับ เทียบเลย ลบได้ บวก เห็นไหม 12.24 ได้ เนี่ยได้มาวัดขานี้ประมาณ 0.3 หรือ 0.4 แหละครับประมาณนี้ เนี่ยมาแล้วเห็นไหมครับ 0.366 กระแสไบอัสมาแล้วขา B นะครับมีทุกขา เท่ากันเลย 0.3 0.3 0.3 อาจจะจุดอาจจะเยอะกว่านิดเดียวนี่อันนี้ 0.37 อันนี้ 0.369 ไม่เป็นไรครับ เห็นไหมครับมาได้ มาพอดีเลยนะครับ ก็คือได้นะครับ เพราะว่าทำไมไอ้กระแสไบอัสตรงนี้ไม่มีเพราะ IC นะครับมันขาดไฟบวกนะครับ ก็ประมาณนี้แหละครับอันนี้คือมีเสียงแน่นอน 100% นะครับแต่ถ้าไม่มีเสียงก็ ไม่ได้ต่อนะครับ <laughs> ไม่ได้ต่อสัญญาณ Input สัญญาณ Input ขาดหรือว่า IC ก็ไม่น่าจะเสียนะครับ ถ้า IC เสียไฟ 12 บวก 12 กับลบไฟบวก 12 ตรงนี้น่าจะ drop ลงอาจจะเหลือ 9 โวลต์หรือ 8 โวลต์นะครับถ้ามันช็อต นะครับถ้ามันช็อตส่วนมากนะครับที่เจอไฟสูงเยอะ อาจจะเขาอาจจะเอาไปใส่แล้วแบบมีควันขึ้นประมาณนี้อาจจะดูที่ R นะครับ อยู่ที่ R มันมีปัญหานะครับผมก็คงประมาณนี้แนวทางการเช็คเสียงไม่มีนะครับ เช็คแบบไหนเรียงลำดับให้ได้นะครับตามจุด ที่มันควรจะเริ่มต้นจุดไหนมั่งนะครับก็ประมาณนี้แนวทางอาจจะไม่ละเอียดพอ นะครับ ช็อต ก็หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับเพื่อนช่าง ไม่มากก็น้อยนะครับ เยอะกว่านี้ก็หาดูคลิปต่างๆต่อนะครับคลิปช่างกบก็มีแค่นี้แหละครับผม ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ คลิปนี้ คงไม่มีอะไรมากสวัสดีครับ